เอาเอาเอาคำคมเกี่ยวกับพี่สิงห์ที่ ทั้งพี่สิงห์พี่สิงห์และเมียพี่สิงห์
ทนไม่ได้มันมันมันจี๊ดใจอ่ะ งานไม่มีเพราะ Free Fire มึงรู้ไหมกูเล่น Free Fire กับใคร
กับมันนั่นแหละ
ใช่ ไอ้ห่าเล่นกับกูตัวข้ามคืน แม่
อีกสักหนึ่งประโยคเกี่ยวกับพี่สิงห์และเมียพี่สิงห์
กูจะคิดทันไหมเนี่ย คิดถึงจังฝั่งเรา
เอาเก็บ สวยแล้วไง
ต้องคนคนนี้เขาเปรียบเสมือนเขาเปรียบเสมือน
กูก็ไปกับมึงนั่นแหละ
ก็พี่เป็นผู้บริหารไง
เตะเตะเตะ
เออก็คิดถึงคือบ้านเมืองเขาดูสงบเรียบร้อย
เตะ บอแมนฟังเรา เกาหลี เอาขึ้นเอาขึ้น
ไอ้ฝั่งลาวเนี่ยเมียอาจจะจับไม่ได้ แต่เกาหลีผมมีคลิป
เอาสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจออนเจออน
อะไร
เขาอำกันเฉยๆ
เนี่ยกูวิ่งมาจากห้องช็อปเลยเนี่ย
เอาไม่คือ
ได้ยินเสียงปุ๊บสายแนนพี่พี่พี่แค่นั้นแหละกูรู้เลยมานี่
เออทำไมเขากลัวขนาดนั้น
เฮ้ยพยานใช่ไหม
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
แลนมาแทงเขาเอาแทงเอาแทงเอาไปที่พยาน
มาสิที่รักมา
เข้ามาก่อนพี่สิงห์เข้ามาก่อนเร็ว
ว่าหนูมามามา
เข้ามาก่อน
เร็ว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 
คุณจะไปกลัวทำไมคุณคิดว่าผมจะกล้าปล่อยคลิปนั้นเหรอ
ที่ไม่อยากเข้าคือไม่ได้แต่งอะไรมาเลยคือเข้ามาดูเฉย
มันเป็นยังไง
มันพูดเล่นกันเฉยมาที่พวกมึงไปอยู่อยู่ชิดริมนู้นหมดเลย
โวยภัยกับญาติแล้วเนาะ
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
เอามันจะกินเวลาคนอื่น
อากินเวลาคนอื่น
อ่า
มันเป็นยังไง
อืมใจเย็นใจเย็น
เขา เด็กหน่อยมันเซี่ยวเล่นซื้อ
เออว่ะรู้สึกเห็นภาพออมแอมกับแกปเปอร์เลยว่ะ
โอ้
เออเหมือนเหมือน
เออไอ้กัปเปอร์ก็พูดไม่ได้นะถึงฝั่งลงฝั่งเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่
เบ้าเบ้า อันนั้นอันนั้นเขาเขา
แล้วพูดทำไมไป
โอ้โทษทีแม่
ของนั้นอันนั้นของเขาเขียว
อ๋อ
อืม
อันนั้นเขียวอยู่อันนี้อันนี้ผู้บริหาร บริหารในด้านเงิน กูบอกเลยว่าพูดได้เล่นก็จริงนะแต่ว่ากลับบ้านโดนกลับบ้านโดนแน่ จะมีโป๊จะมีโป๊กเกอร์อยู่คนหนึ่ง
มึงยัง
อ่า
อ่า
จะไม่ได้อยู่ในงานนี้
ดูสิดีใจเมียมาจนน้ำลายไหลอ่ะ เป็นอะไร
เออ
หืม
ซึ้งใจ
เฮ้ยแต่บางครั้งสิ่งที่เราอำคุณรู้ไหมว่า มันเกิดปัญหาครอบครัวจริงๆนะ
เกิดจริง
ป๊อปมงคล
อ่า
ที่อำบอกว่าไปถ่ายปานี้แล้วขึ้นรถไปกับผู้
อ่า
อ่า
หญิง ออกไปข้างนอกเอาแชทมาให้ดู ทักมาว่าไงรู้ไหม มึงก็นั่งรถไปกับผู้หญิงคนไหน
อ่า
อันนี้จริงๆเลย
เกิดปัญหาอีก
รักเมียคนเดียวไม่เคยเลี้ยวมองใคร
มาร้องตรงนี้
แต่ที่ทะเลทลายก็เพื่อลูกน้อง ทั้งนักร้องนักดนตรี คนละคนหมดวันละหมื่นสอง
ไปไปพาน้องๆไป
ไม่ไม่ไม่มีมูลไม่มี
ไปกินข้าวไปกิน
เมามาบดรถตู้ ประมาณสิบกว่า เลือกเอาเหมือนพ่อค้าหมูคนหม
มานี่ดิ
ู
มาเยอะนี่
แต่เขาไม่เอา เขานอนเขานอนดู ให้คนอื่นเขาฆ่าหมู ห้องข้างๆหนึ่งในนั้น
มันจะมี
ก็ยัง
ยังไม่จบอีกแล้วนี่
มีกู
เอาละเอาละ
บักเตะ มาบอกยังนี่
ปาด
เดี๋ยวก็หนึ่งในนั้นนุกเท่านั้นเดี๋ยวหนึ่งก็มาด่าบ้ากูอีก
เอามาอีก
ไม่มันร้องเพลงของมันแล้วมึงจะตกใจทำไม
อะ ก็
เออ
เป็นห่วงพี่สิงห์
อามเล่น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 
ห่วงพี่สิงห์ อามเล่นอามเล่นอามเล่น
มึงเอามาเป็นเพลงเลยเมื่อกี้
วันน่ะวันน่ะวันน่ะ
อามเล่นอามเล่นอามเล่นไป
เอาเล่นเล่นแล้วไปดึงมือเขาทำไม
กูไม่น่าเข้ามา
ไม่พิธีกรเหมือนกัน
เนี่ยดึงเนี่ย
เออ เอาเอามันกินเวลาคนอื่นแล้ว
ไอ้ใจอยู่มากป่ะ
ครับ เอ้ยตอนนี้น่าจะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วอ๋อ
อ
อีก๋แล้วอีกแล้วอีก
อ
มีมี
ทางรถไฟ
มึงยังไม่
ก็เคยไป
เอาเถอะ
โอเค
ไอ้นี่มันร้องเพลงครอบครัวเขาแตกฉานได้เลยนะนี่
มือในสิงเห็น
เหมือนเคยก็เคยไปเที่ยว
มึงมึงเห็นไหมสายแนนเงี่ยหูฟังตลอดนะติ๊
เก็บข้อมูลไง
อ่าเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลอยู่เอาไปไว้
อ๋อ เฮียเบสก็ไป
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยหนุ่มไปไหมน้อยหนุ่มไปไหม
น้อยโนงออกหน้าพร้อมกับโป๊กเกอร์ชื่อกบ
หลวงพี่แต้มล่ะหลวงพี่แต้มหลวงพี่แต้ม
หลวงพี่แต้ม ก็เคยไป ที่ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
เออหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นขำๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าเอาฮาเอาฮา
ไม่น่าล่ะเดี๋ยวนี้เขาไปไหนเขาไม่ชวนมึงไปเลยสมน้ำหน้ามึงแล้วนะเต้เออ
เออมันไม่มีใครอยากชวนมันอย่าง
ใช่ใช่
เออ
นี้แหละ
เขาก็ชงมาปุ๊บผมต้องตอบว่าไม่ไปมันจะฮาไหมเอาฮาไหม
อ๋อ แล้วมึงไปไหม
ฮะ
ผมไปอยู่แล้ว เอาสมมติว่าหลวงพี่แต้มไปไหมผมต้องตอบไม่ไปมันไม่ฮา
ไหนไหนไหน ไหนไหนใครใครชื่ออะไรบ้างอ่ะบอกเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อันนี้ก็เพาะเถอะ อยู่เฉยๆเอาอะไรต่อนกพิธีกรครับ
โอ้อย่าผ่านเด้อเต็มอย่าผ่านเบาเดี๋ยวเราหลอดถามเลย ถึงชีวิตเลยเนี่ยนายห่างมือไม่เห็นงานอะไรเลยนี่ ก็วันนี้
เออถึงไหนแล้วเนี่ย
มีโชว์เรายังไม่หมดครับ
ใช่ครับผม
อ่าโชว์เราอันนี้คือไม่ใช่โชว์นะครับอันนี้คือเรื่องครอบครัวครับมาเคลียร์กันข้างหน้านี่เฉยครับ
อ่าเดี๋ยวเราเราเรากลับมาสู่โชว์เราดีกว่า
นี่ไปเข้ามาเข้ามามากลับไปสู่โชว์กลับไปสู่โชว์
อ่า ใช่ครับผม
เอ่อต้องต้องบอกเลยว่าทุกอย่างผมพูดอำเล่นนะครับทุกคน
นี่จบ
แล้วเดี๋ยวไอ้นี่มันจะล็อกกูไว้ทำไมเนี่ย
อ่า
ผมต้องพูดผมพูดเอาเล่นนะครับทุกคนผมเอาฮานะครับแต่ว่า
อืม <laughs> นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเอานิ่งหน่อย
อะไรนะ
เรื่องเรื่องที่เกาหลีเก็บไว้ก่อน
มีเกาหลีมาอีกแล้วจะไปไปลาวแล้วมันไปเกาหลี
อะไร เกาหลีเกาหลีมี
แล้วเกาหลีเดี๋ยวไปถามไอ้มิ้วตายมิ้ว มันหัวหน้ามา
ไม่ไม่ไม่เอาเรื่องเกาหลีเอาเอาความจริงเลย มันมีแค่เราแค่เราดื่มแล้วเมา
อ่า
แล้วพี่สิงห์อ้วกในห้องน้ำ
เออแค่นั้นแหละ
ผมก็เลยอัดคลิปไว้มีแค่นั้น จริงๆมี
ไม่มีเรื่องพี่วีใช่ไหม
คือพี่วีพี่สิงห์เอาพอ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 
เอาละเอาละพอพอพอ มันเป็นเรื่องสมัยอดีตโน้นก่อนที่จะมีนุกปายแบบดัง
อดีตอดีต
อดีตไหน
ขนาดนี้ หมายถึงว่าการเดินทางไปคอนเสิร์ตกับน้องๆเตะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวจะบานเดี๋ยวเดี๋ยวจะบานปลายมากกว่านี้ไม่กล้ามีแล้วตอน
แต่สมัยสมัยนี้ไม่กล้ามีแล้ว ไม่กล้ามีแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่กล้ามีแสดงว่ามีเหรอ
ทำไม
เพราะอะไร FC อยู่ทุกที่
โอ้
ไปไทยกับ FC บ้านสิงห์
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลองลองไปบางแม่เพนสิวางไหนรูบอเพนสิถ่ายรูปทะเบียนรถมาแม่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 
ตีขี้เมื่อไหร่เลยตอนนี้
พี่สิงห์อยู่ตรงนี้แล้วก็แอคชื่อฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าไอไอข้ออ้างในเบ้าคืนนี้ FC หรือกลัวเมีย
กลัว FC ยิ่งกว่าเมียตอนเนี้ย
อ๋อ
ญาติเขาเห็น แต่ว่ากับบ่ญาติแล้วล่ะกับเขาก็บ่ได้เห็นอย่างผิดเนาะเขาก็ไปยังเปิดเผยแหละ บ่ได้เห็นอย่างดูเนี่ยได้
พูดไม่น่ารักเสียแสนหนึ่ง
ได้แค่คิดได้แค่คิด
เออ
ไม่ทำแล้วเพราะว่าตั้งแต่มี FC บ้านสิงห์มานี่สองสามปีมานี่
ต้องขอบ
ครับ
เออมี FC นี่นี่ดีเว้ยขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่คอยสอดส่องดูแลผู้ชายในบ้านนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ดีดีมากดีมาก โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญที่
ครับผม
ที่สูงเกียรติมากๆอ่าแต่ถ้าถ้าจะพูดหลังกล้องก็จะเป็นเรื่องครอบครัวเขามาเกี่ยกันอยู่หน้านี้นะครับโอเคงั้นขอเสียงปรบมือให้กับพี่ออนและพี่สิงห์ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
อ่าใช่ อ่า ใช่ครับผม และที่สำคัญเลย